ไปดูค่ะช่วงนี้ค่ะเขื่อนบางลางค่ะเห็นว่าเขารับมติคณะทำงานการบริหารจัดการน้ำเน้นการพร่องน้ำในช่วงฤดูฝนลดลงนะคะแล้วก็ไม่มีผลกระทบท้ายน้ำค่ะ นายสุชีพมีถมผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เปิดเผยค่ะว่าจากอิทธิพลของร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจากสภาวะลานิญาส่งผลให้บริเวณภาคใต้ของประเทศไทยมีฝนตกชุกมีน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลางอย่างต่อเนื่องปัจจุบันมีปริมาณน้ำคิดเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างประกอบกับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้านท้ายเขื่อนเนี่ยมีน้ำทะเลหนุนสูงทำให้เกิดน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ดังนั้นนะคะการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนบางลางจึงเป็นไปตามมติคณะทำงานการบริหารจัดการน้ำเขื่อนบางลางซึ่งมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานที่ให้ความสำคัญกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับทุกภาคส่วน
นายสุชีพมีทมกล่าวต่อนะคะว่าจากสถานการณ์ที่ฝนยังตกอย่างต่อเนื่องเขื่อนบางลางยังสามารถรองรับน้ำได้อีก ห้าร้อยสี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรระดับน้ำยังอยู่กึ่งกลางระหว่างเกณฑ์ควบคุมสูงสุดแล้วก็เกณฑ์ควบคุมต่ำสุดแต่ว่าพันเพื่อก็ตามค่ะจากการคาดการณ์สภาพฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำก็คาดว่าจะมีฝนมากกว่าปกติในช่วงเดือนธันวาคมนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกชุกยาวนานถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยค่ะดังนั้นเพื่อควบคุมปริมาณน้ำเขื่อนบางลางให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมลดความเสี่ยงการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำหล่นขณะทำงานการบริหารจัดการน้ำเขื่อนบางลางก็เลยมีมติให้เขื่อนบางลางระบายน้ำในอัตรา สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันในช่วงที่ปริมาณฝนและระดับน้ำในพื้นที่ท้ายเขื่อนลดลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาพร้อมทางติดตามสถานการณ์น้ำด้านท้ายเขื่อนรวมกับกรมชลประทานอย่างใกล้ชิดถ้ามีฝนตกหนักหรือว่าระดับน้ำด้านท้ายมีแนวโน้มสูงจะปรับลดการระบายน้ำลงตามสถานการณ์จึงขอแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังระดับน้ำจากฝนตกในพื้นที่แล้วก็อิทธิพลน้ำทะเลหนุนด้วยค่ะ
ทางนี้นะคะกฟผ.ก็ได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำท้ายเขื่อนรวมกับกรมชลประทานและก็คณะทำงานการบริหารจัดการน้ำเขื่อนบางลางพร้อมได้ดำเนินงานตาม สิบสาม มาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเตรียมความพร้อมด้านข้อมูลและคาดการณ์การตรวจสอบความมั่นคงปลอดภัยของเขื่อนอาคารระบายน้ำแล้วก็สถานีโทรมาตรให้มีความพร้อมใช้งานมีการติดตามทบทวนแผนบริหารจัดการน้ำเขื่อนที่มีความเสี่ยงอย่างใกล้ชิดตลอดจนการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้อย่างต่อเนื่องโดยประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์น้ำได้ใน สถานการณ์น้ำในเขื่อนของกฟผ.และก็ความมั่นคงของเขื่อนกฟผ.ได้ที่เว็บไซต์ water dot e gat dot co dot th หรือว่า mobile application อี แกต วัน แล้วก็ ดี เอส อาร์ เอ็ม เอส ค่ะ
เราขึ้นให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการติดตามสถานการณ์น้ำนะคะพี่น้องประชาชนก็สามารถจะได้เตรียมความพร้อมนะคะในช่วงของฝนตกของภาคใต้นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม